สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องครับขึ้นดงครับ มาหาดักแย้ครับผม แดดก็ไม่ออกแล้วครับ จักจะมีแย้วิ่งไหม ดักด้วยกับไม้ไผ่ครับ เอ้ย กับท่อ PVC ครับผม แย้วิ่งแล้วนี่ โอ้โห มันอุดครับพี่น้อง มันไม่ออกเลย ตรงนี้อุดรูไว้เลยครับ แย้วิ่ง โอ้ อากาศครับนี่ นี่ครับ มาหาใส่หาดักแย้ในดงครับ นี่ครับผม ขึ้นมาถึงหมายแล้วครับ นี่รูครับ
นี่รูแย้
ตรงนี้มีสามรูเลยครับ ตรงนั้นรูหนึ่ง ตรงนี้รูหนึ่งครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะออกไหมพี่น้อง
ก็บรรยากาศครับ ไม่แดดสักนิดเลย เพราะมันไม่แดดแย้ก็ไม่ออกครับ
เปียวนี่
รูนี่ก็อุดไปเลยครับนี่ เป็นลักษณะนี้ครับนี่
มันจะอุดรูไว้ครับนี่เนาะ มันไม่ออกครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> อุดรูไว้เลย
นี่น้องกันห่างครับ อันนี้มาใส่ไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวดึงอันนี้ลงมาครับ ประมาณนี้พี่น้อง
จะใส่ไว้ประมาณนี้ครับ แล้วมันวิ่งขึ้นมาเนี่ย เสร็จแท้
ประมาณนี้ นั่นเนี่ยทุกคน ตัวนี้มันโผล่หัวออกมาแล้วครับ นี่ ตัวนี้มันโผล่หัวออกมาแล้ว
เดี๋ยวดักไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวดักไปเลย เรียบร้อยพี่น้อง ใส่กันครับ นี่ประมาณนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เรามานั่งอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวมันว่ามีอะไรมาอุดรูมัน เดี๋ยวมันกระดันขึ้นมา น้อง ผมเอาดินออก มันดันรูขึ้นมาคืนครับ นั่น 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 ดูดู ดู ลักลมพี่น้อง แย่มันไม่ยอมออกครับ เห็นว่ามันอัดรูไว้เฉยเลยนี่ นี่ครับ ไม่ยอมออกครับ ลักลมดีดอยู่ นี่ก็ไม่ออกคือกันครับ นี่ก็ไม่ยอมออกเลยพี่น้อง ไปเก็บเก็บครับ ฝนจะมาแล้วพี่น้อง อุ้ย มืดมาแล้วครับ ครับ ไปดีครับ นั่นนี่ นั่นครับผม มันวิ่งเข้าตะกี้นี่ครับ มีแต่หัวโผล่มากอกอยู่ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เห็นแต่หัวโผล่เข้า โผล่มากอกเลยนี่ แต่ว่ามันลงไปแล้วครับ เรามาดูกันว่ามันจะติดไหม ครับ จะไม่ลงเลย เรามาถากใจใส่เลยครับ เมื่อวานนี่ผมมา มันเชิงครึ้มครับ มันเลยไม่ออก รอบนี้ผมยังไงว่ายังไงต้องเสร็จแท้ เดี๋ยวมาดักดูครับ เมื่อวานดูนี่แหละ มันดันของผมออกเลยเมื่อวานนี่ นะเนาะ มาดูกันครับ
นะพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน มีอีกรูหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่เลย ตัวรูนี่ ตัวโคตรใหญ่เลย เห็นมันวิ่งเข้าแล้ว ผมมารอดูครับ ต้องแต่งปากรูมันจักหน่อยครับ มันรูนี่มันไม่ค่อยเรียบครับ รูใหญ่ดา เอาปักลงไปเลยครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมันขึ้นมาตำไม้นี่ เดี๋ยวมันก็เรียบร้อยครับ มาลุ้นกัน
ได้เวลายามแล้วครับทุกคน สองหลังนี่ มีอาการ มีอาการ มีอาการลั่นนะครับ ลั่นแล้ว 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 ดักลมครับ ดักลม ที่มีแย่ไว้เท่านั้นแหละครับ อุ้ย แย่ไม่มีครับ อีหยังครับ บ่ติดอีกแล้ว คอมันสั่นวะนี่ อันนี้ คอมันสั่น พอแย่หัวขึ้นมาชนน่ะ มันดีดอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่รัดคอมันเต็มๆ โอ้ย พลาดไปแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาใส่มันใหม่อีกทีนึงครับ หลังนี้เด้ใหม่ โอ้ย อุดเลย
หลังนี้อุดไปเลยครับ เนี่ยทุกคน อุดไปเลย เออ
พี่น้อง ผมพามาลุ้นอีกทีนึงครับ โอ้โห เฮ้ย หลังนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้เอาอีกแล้วครับ เฮ้ย หลุด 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 นั่น อู้ หลุดต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลย โอ้ โอ้ มันลงไปแล้วครับ แม่ ตัวอย่างใหญ่ โอ้ย มาช้าไปครับ นิดเดียวเลย โอ้ย หลุด โอ้ย เดี๋ยวห่างทิ้งไว้อีกครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่ โอ้ย มาช้าไปนิดเดียวพี่น้อง เอา เดี๋ยวพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว มาแล้วครับผม ตัวแรกครับ เฮ้ย ผมเห็นมันวิ่งเข้าครับตัวนี้ วิ่งเข้า เรียบร้อยครับ เตรียมหัวเลยพี่น้อง อาญะ ยังไม่ตายเด้ นี่ครับผมดักไปอยู่รูนี่ เฮ้ย เอ้า แม่นหยังนี่ พี่น้อง เฮ้ย มีสองตัว รูนี่ โอ้ย สงสัยนี่วิ่งเข้ารูเขาครับนี่ ผมเห็นมันวิ่งเข้ารูเขานี่ ตัวนี้ รูนี่เลยอัดเลยครับเขานี่ พอไอ้ตัวนี้ออกมาตัวนี้อัดไปเลย นั่น เอา แต้มแรกครับ หมานเลยครับ จากตัวแรกนี่หลุดไป ตัวนี้เรียบร้อยครับ เต็มกระบาลเลย มาแล้วพี่น้อง <laughs> แต้มแรกครับผม เรียบร้อยครับ นี่เป็นแย้ตัวเมียครับผม ตัวนี้แถบมันจะแถบอ่อนๆสักหน่อยครับ ตัวผู้มันจะแถบเข้มพี่น้อง
ครับ
เจอครับ
ครับ วันหยุด หาอยู่หากิน